สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 270 แล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะ300 บาทนะคะคุณลูกค้า300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญ9ทิศนะคะวัดดาวดึงนะคะ ปี2516เป็นหลวงปู่โตนะคะ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทเหรียญ9ทิศวัดดาวดึงนะคะหลวงปู่โตนะคะ2516นะ300 บาทนะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ นี่นะ เหรียญปู่ดูวัดสแกนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะ300 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่ 4 นี้เป็นเหรียญหลวงปู่พ่อทวดวัดช้างให้นะคะ นี่นะคะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะอันนี้เป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะ ด้านหลังนะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะเหรียญหลวง พ่อทวดนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 นะ รายการที่ 5 นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ นี่นะคะ วัดอัมพวันนะ หลวงพ่อเพชรนะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะเกาะพะงันนะคะเกาะพะงันนะ350 บาทนะคะ350 บาท เหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน350 บาทนะคะคุณลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาปิดได้นะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้า สวยจริงๆนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ฟ้าคำลนคุณตาบอกแบบนี้บอกว่าเป็นฟ้าคำรนนะคะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ตรงก้นนี้เขาจะตอกอะไรก็ เนี่ย เห็นกันชัดไหมคะ นี่นะคะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินฟ้าคำรนนะคะ300 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระชินราชนะคะ 2,500 นะมีกิ่งด้วยนะคะคุณลูกค้า พระชินราชมีกิ่งนะ นี่นะคะตรงก้นเป็นอย่างนี้นะ ได้ยินไหมคะมันจะดังกิ้งกริ้งนะคะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนี่นะสวยๆเลยนะคะพระชินราช 2,500 มีกิ่งนะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระชินราชหล่อโบราณนะคะนี่นะคะด้านหลังเป็นยานะพระชินราชหล่อโบราณหลังยานนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะ300 บาทนะคะ หนูดูไม่ชัดหรือกล้องไม่ชัดแล้วเนี่ย300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทวดหล่อโบราณด้านหลังนี้อุดครั่งนะคะอุดครั่งนะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณหลังอุดครั่งนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคะคุณลูกค้า ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะ รายการที่10นี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเขียนนะคะพระกิ่งหลวงพ่อเขียนนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ นี่นะคะ พระกิ่งหลวงพ่อเขียน400 บาทพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะต่อไปนะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี่เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ พระสมเด็จลงกุนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทนี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า400บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะ อันนี้ซ้ำแล้วใหญ่เลย อันนี้เป็นสมเด็จเผ่านะคะคุณลูกค้าสมเด็จเผ่านะ เวลามันอยู่ในกล้องมันไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ โอ้โห อันนี้พร้อมเลี่ยมนะ นี่นะคะอันนี้เอา300บาทนะคะคุณลูกค้า300บาทนะคะสมเด็จผ่าพร้อมเลี่ยมนะคะ อันนี้มัน เป็นอย่างเงี้ย แต่อัน ข้างในมันนี่นะคะคุณลูกค้า ในกล้องมันจะเห็นบ่เนาะ300บาทนะคะ300บาท นี่นะ มันเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้ามันเป็นอย่างนี้นะ จะเห็นในผ้ายังไงล่ะเนาะมันกำลังงองแง่งเลยนะคะ300บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะ รายการที่13นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทนี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ400บาทนะคะองค์นี้ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ400 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระนางพญานะคะ คุณลูกค้าองค์เล็กนะคะ พระนางพญาองค์เล็กนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้นะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทอุ้ย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพระกิ่งคลองตะเคียนนี้หนูเอา400 บาทนะ อันนี้มันเป็นสองหน้านะคะคุณลูกค้าพระกิ่งคลองตะเคียนนี้400 บาทนะคะสองหน้าเนอะ พร้อมเลี่ยมนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16เนอะ16นี้จะเป็นพระกิ่งพญา ปราบชมพู อันนี้มาเป็น พระปราบ อันนี้มันออกสีทองนะมาชมพูชมแพงนะโอ้ยจุดนะ <laughs> นี่นะคะ หลวงพ่อทบนะคะวัดช้างเผือกปี19นะคะ นี่นะคะสวยๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะหลวงพ่อทบนะคะวัดช้างเผือกนะคะคุณลูกค้า กิ่งพญาปราบนะ นี่นะคะ400 บาทนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะ มันมี3องค์นะเดี๋ยวหนูขึ้นให้ดูทีละองค์นะคะแต่สวยมากๆเลยนะ สวยสวยนะคะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่18ไม่ใช่รายการที่17นะ รายการที่17นี้เป็นพระกิ่งปราบเงินนะคะมันเป็นสีเงิน หลวงพ่อทบวัดช้างเผือกปี19อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกันได้นะคะ400 บาทนะคะคุณลูกค้าพร้อมเรียมนะ สวยเลยนะคะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ แม่ค้านี่จังเลยน่ะโอ้หลงลืมรู้นี่ รายการที่18นี่เป็นพระกิ่งปรับอันนี้เป็นนาคนะคะ เขามี3องค์แต่องค์ละสีคนละอย่างกันนะคะมีสีทองสีเงินสีนาคนะคะคุณลูกค้า หลวงพ่อทบวัดช้างเผือกปี19นะคะพร้อมเรียมนี่นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ400 บาทนะคะหนูเอา400 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระกริ่งนเรศวรนะคะ นี่นะคะพระกริ่งนเรศวรนะ <laughs> องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ400 บาทนะคะ400 บาท สวยจริงๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะคุณลูกค้า องค์นี้มัน อุดมสมบูรณ์อะคุณลูกค้าอ้วนๆอุดมสมบูรณ์ถ้าเปรียบเป็นคนก็อุดมสมบูรณ์อะมันอย่างเงี้ย พร้อมเรียมนะคะนี่หนูเอา400 บาทนะ400 บาทนะคะท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะนี่นะคะ ความใหญ่เต้าหัวแม่มือหนูปุ้นะ นี่นะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้เนอะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน400 บาทนะคะ400 บาท สุดท้ายนี้นะของ EP ที่270นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ถ้าใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ